การเดินทางของสูตรเว่ยหล่างเล่ม 1 บทที่ 10 สูตรของเว่ยหล่างกับการเดินทางเข้าสู่อาณาจักรเซ็น ครูบาเซ็นมุ่งชี้ไปที่จิตของเรา จิตเดียวนี้เท่านั้น จะรู้แจ้งกระจ่างชัดกับภาวะธรรมชาติ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับความรู้มากมาย ไม่เกี่ยวกับตำราแม้แต่นิดเดียว จะต้องรู้แจ้งด้วยจิตของเราเอง ดังตัวอย่างของหนุ่มเว่ยหล่าง ไม่รู้จักหนังสือ เพราะความยากจนตัดไม้ทำฟืนขายเลี้ยงชีพมาตลอด ไม่เคยบวชเป็นพระภิกษุมาก่อนเลยสหายเอ๋ย สูตรของเว่ยหล่างจะนำผู้อ่านที่สนใจเดินเข้าไปสู่อาณาจักรเซ็น เป็นอีกมิติหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับความรู้แม้แต่นิดเดียว เป็นเรื่องของจิต จิตเดียวนี้นั่นเอง จิตเดียวนี้นั่นเอง เนื่องจากความรู้มากมายนั้นเป็นปราการ เป็นกำแพงมาขวางกั้น ด้วยความคิด ความเก่ง คิดทุกเรื่อง จึงมิอาจจะเปิดช่องให้จิตของเราเดินผ่านประตูเซ็น คงต้องยืนอยู่ตรงหน้าประตู ตรงนั้นเอง ขอฝากเป็นข้อคิดบทที่ 1 เมื่อหนุ่มเว่ยหล่างได้บอกความในใจกับพระสังฆปรินายกองค์ที่ 5 ว่า ภายในจิตของเว่ยหล่างนั้นเกิดปัญญาขึ้นบ่อยครั้ง ปัญญานี้จะออกห่างจากธรรมชาติของมันเอง ธรรมชาติของมันเองนั้น อักษรจีนคือ จื้อซิ่ง จื้อซิ่ง หรือ Self Nature เป้าหมายของการเข้าใจเซนนี้คือ การเข้าใจธรรมชาติตามภาวะที่เป็น ภาวะธรรมชาตินิสัยของเราและของสรรพสิ่ง ในสูตรของเว่ยหล่างนี้มีบางคำที่ใช้แทนกัน คือคำว่าพุทธภาวะ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งชื่อ Pointing at the Moon เป็นเรื่องราวของครูเซนศิษย์เซน ในสมัยราชวงศ์ถังมีทั้งหมด 100 เรื่อง ทุกๆเรื่องนั้นต่างสรุปจบตรงที่ให้รู้จักพุทธภาวะนั่นเอง แต่ในสูตรของเว่ยหล่างนั้นเกือบจะทั้งหมดใช้คำว่าจื้อซิ่ง และคำนี้เองที่หนุ่มเว่ยหล่างเปล่งคำอุทาน ทันทีที่ได้ฟังกิมกังเกง จิตเกิดปัญญาโพ่งออกมาต่อหน้าพระสังฆปรินายกองค์ที่ 5และคำนี้ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า essence of mind เนื่องจากหาคำที่ตรงตัวไม่ได้ เป็นจุดตันมาตลอด แล้วหนังสือทุกเล่มเกี่ยวกับเซน เขียนโดยชาวตะวันตก เขาจะใช้คำว่า essential mind เช่นกัน ฉันไม่อาจจะเข้าใจได้เลย อ่านมาเป็น10 ปี เมื่อไม่เข้าใจตีความหมายไม่ออก จึงหมดความมั่นใจไปมากดังนั้นการไปสวนโมกทุกครั้ง เมื่ออยู่คนเดียวในบรรยากาศใต้ร่มไม้ตามธรรมชาตินั้น จิตจะขาดตอนจากอารมณ์พัวพันจากสังคมมายา ทำให้มีส่วนให้จิตนี้คลอเคลียกับภาวะธรรมชาติ และเมื่อมาดูต้นฉบับจีน พิจารณาตามตัวอักษรจีน ก็มีส่วนช่วยให้เข้าใจภาวะธรรมชาติได้ชัดเจนขึ้น ขอสรุปว่าเมื่อต้นฉบับภาษาอังกฤษใช้คำว่า essence of mind จึงเป็นเหตุให้ภาคภาษาไทยจำต้องแปลมาด้วยคำว่าจิตเดิมแท้ขอจงโชคดีในอาณาจักรเซ็น ส.ธโนฆาภรณ์ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ช่วงเข้าพรรษา เวลา 10:01 น.